วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ผมจะมาแกะกล่องพระที่พระพุทธผมเช่ามาได้นะครับ และรับพระมาวันนี้นะครับ ซึ่งได้มาหลายองค์ด้วยกันนะครับ ประมาณ 4-5 องค์ได้ครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันว่าได้รับพระอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับ เป็นเจ้าที่ผมเช่าประจำนะครับ เจ้านี้นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมด 5 องค์นะครับ 5 องค์ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์แรกก่อนนะครับ โอเคนะครับ พระองค์แรกนะครับ คือหลวงปู่ทวดวัดศาลาบางปูนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ซึ่งสร้างพ.ศ. 2535 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์พระรอดหน้าเล็กนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่ก็เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดศาลาบางปูนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ เนี่ยครับพระหลวงปู่ทวดวัดศาลาบางปูนี้ถือว่าได้ผิวมาสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะว่านเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีผงสมเด็จวัดระฆังผสมอยู่นะครับ และก็ยังมีผงว่านนะครับศาลหลักเมืองนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2530 ผสมอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่มีผงของพระกุท่าเรือด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นว่านดำนะครับองค์นี้ องค์นี้ก็คือหลวงปู่ทวดวัดศาลาบางปูรุ่นแรกนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2535 พิมพ์พระรอดหน้าเล็กนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ที่2กัน องค์ที่2นี่เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2522 นะครับ เป็นพิมพ์เม็ดแตงนะครับ พระองค์นี้เป็นบล็อกแตกนะครับ นิยมสุดนะครับ ของเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดที่สร้างพ.ศ. 2522 นะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงิน เนี่ยครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับ พิมพ์มีความคมชัดและพิจารณาง่ายจริง จะสังเกตว่าที่จมูกของหลวงปู่ทวดมีลักษณะบล็อกแตกนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์ทิมก็บล็อกแตกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับบล็อกนิยมสุดคือหน้าแตกหลังแตกนะครับ เหรียญดูยากนิดนึงครับ เพราะว่าแสงไฟสะท้อนนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับบล็อกแตกหน้าแตกหลังแตกครับ โอเคนะครับ องค์ที่2คือหลวงปู่ทวดนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2522 บล็อกแตกนะครับ เป็นเม็ดแตงนะครับ มาดูองค์ที่3กันนะครับ องค์ที่3คือหลวงปู่ทวดหมานนะครับ เป็นพระที่อาจารย์ทิมสร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2505 และก็นำมามอบให้อาจารย์นองนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยคือ อาจารย์ทิมสร้างมาเมื่อพ.ศ. 2505ก็จริงนะครับ แต่เอาออกที่วัดทรายขาวเมื่อพ.ศ. 2507นะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับเป็นทวดหมานนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พิมพ์เล็กนี่พิมพ์พระค่อนข้างจะพบเจอยากมากๆสำหรับหลวงปู่ทวดหมานนะครับ องค์นี้เนี่ยลักษณะการกดพิมพ์หน้าพระเนี่ยค่อนข้างจะเห็นไหมครับเป็นตำหนิจากการกดพิมพ์นะเห็นลายมือไหมครับ คือหลังความเข้าใจผมนะหลังที่เขากดพิมพ์มาเสร็จแล้วเนี่ย คือตอนที่เขาถอดจากพิมพ์นะครับมือเขาอาจจะไปโดนนะหน้าพระเลยมีลายมือลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับลายมือเป็นลายมือเลยนะครับ แต่องค์พระนี่เห็นไหมมีความคมชัดและพิจารณาง่ายจริง มวลสารก็พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับหลวงปู่ทวดหมานนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับ โอเคนะครับเป็นองค์ที่3นะครับ มาดูองค์ที่4กันนะครับ องค์ที่4นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเสนโตบาทนะครับ ซึ่งเป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆพิมพ์พระค่อนข้างจะ ถอดพิมพ์ได้ค่อนข้างจะตื้นนะแต่ก็เป็นพระที่องค์นะที่พิจารณาง่ายจริง ลักษณะเนื้อแบบนี้ก็เรียกเนื้อนิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมเสนโตบาทนะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเสนโตบาทองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆเห็นไหมครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับแต่หน้าพระถือว่าถอดติดตื้นนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบปูนเดียนนะครับและลักษณะรอยแต่งไม้เสนียด แบบนี้ครับดูง่ายนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ พระองค์นี้รอยตำหนิจากหุ่นเทียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคาดว่าน่าจะเบ้าประกบหุ่นเทียนน่าจะชำรุดแล้วนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรเรียงกัน3เส้นนะครับและก็รวบปลายนะครับ เส้นที่3ปลายจะเล็กโคนจะใหญ่แบบนี้ครับพิมพ์นิยมเสียนตัวบาทนะครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสียด้านข้างเป็นแถบลงมาเลยเห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับเห็นไหมครับถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงนะครับ ลักษณะเนื้อแบบนี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับ องค์ที่4คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเสียนตัวบาทนะครับเนื้อนิยมครับ องค์สุดท้ายเนี่ยครับองค์สุดท้ายเนี่ยผมชอบมาด้วยความชอบนะองค์นี้ชอบนะครับ เป็นพระที่สร้างยุคหลังนะครับยุคหลังน่าจะประมาณพ.ศ. 2505นะครับ เขาเรียกว่า พระปิดตาหลวงพ่อคลวัดบางแสะนะครับ คือเป็นรูปเหมือนนะครับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคลนะครับหลังพระปิดตานะครับ คาดว่าน่าจะเป็นยุคหลังนะครับน่าจะประมาณ 2505 นะครับ ถ้าว่าเป็นยุคแรกนะครับประมาณ24กว่าเนี่ย หน้าพระจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ พระองค์นี้คือหลวงพ่อคลนะครับ โอเคนะครับเพราะว่า ลักษณะหน้าพระหลวงพ่อคลเนี่ยจะไปเหมือนกับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคลวัดบางแซะนะครับหลังกงจักรนะครับหน้าแบบเดียวกันเลยนะพิมพ์แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าหลังองค์นี้เป็นหลังพระปิดตานะครับโอเคนะครับ เนี่ยครับเป็นพระที่ผมเช่าได้วันนี้นะครับองค์นี้เช่าด้วยความชอบนะครับ โอเคนะครับ พระที่ผมเช่ามาได้ทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายทุกองค์นะครับ หลวงพ่อคนผมว่าก็ดูง่ายนะครับ แต่เป็นพระสร้างยุคหลังครับ ประมาณ 2505 ได้ครับ ไม่ใช่ยุคแรกนะครับ ถ้ายุคแรกหลวงพ่อคนสร้างแจก ศิษย์ที่เป็นหมอนะครับ พิมพ์นี้โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ต้องการบูชานะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code Line ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ